เพราะทุกที่มีเรื่องเล่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าได้ทุกที่ ไม่พลาดเรื่องเล่าน่ารู้ทุกที่ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ อยากให้เราเล่าเรื่องที่ไหน คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ตำนานรักพระลอ เป็นนิยายรักอมตะที่มีชื่อเสียงที่สุดเรื่องหนึ่งที่เขียนในวรรณคดีเรื่อง ลิลิตพระลอ เชื่อกันว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในเขตอำเภอสอง จังหวัดแพร่ เพราะมีหลักฐานหลายอย่างสอดคล้องกันเช่น เมืองสลอง ซึ่งเป็นเมืองของพระเพื่อนพระแพงผู้เรอโฉม สันนิษฐานว่าคือ เมืองสองของจังหวัดแพร่ในปัจจุบัน มีแม่น้ำกาหลงไหลผ่าน มีเด่นนางฟ้อน บ้านแดนชุมพล ถ้ำปู่เจ้าสมิงพราย ผาพี่ผาน้อง และที่เวียงสลองยังปรากฏซากแนวกำแพงเมืองถึงสามชั้น ให้เห็นอย่างชัดเจน ส่วนบริเวณที่ติดกับอำเภอสองคือจังหวัดพะเยา มีทุ่งลอ นักวิชาการเชื่อกันว่าเป็นดินแดนเมืองแมนสรวงของพระลอ เมื่อคิดคำนวณระยะทางในการเดินทัพของพระลอมายังเมืองสลอง ในยุคนั้นก็ใกล้เคียงสอดคล้องกับที่พรรณนาไว้ในลิลิตพระลอ จึงน่าเชื่อกันว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในอาณาเขตจังหวัดแพร่ น่าน พะเยา และลำปาง เนื้อเรื่องตำนานรักพระลอ ความว่าเดิมเจ้าราชวงศ์แมนสรวง กับเจ้าราชวงศ์สลองเป็นปรปักษ์ต่อกัน แต่โอรสและธิดาของสองเมืองนี้เกิดรักกันและยอมตายด้วยกัน ฝ่ายชายคือพระลอเป็นกษัตริย์แห่งเมืองแมนสรวง มีชายาชื่อนางลักษวดี พระลอเป็นหนุ่มรูปงามมาก เป็นที่เลื่องลือไปทั่วจนทำให้พระเพื่อนพระแพงเกิดความรักและปรารถนาที่จะได้พระลอมาเป็นสวามี โดยให้ปู่เจ้าสมิงพรายทำเสน่ห์ให้พระลอเกิดความรักหลงไหลคิดเสด็จไปหานาง ฝ่ายพระนางบุญเหลือชนนีของพระลอทราบ จึงหาหมอแก้เสน่ห์ได้ แต่ปู่เจ้าสมิงพรายได้เสกหมากเหินมาให้พระลอเสวยในตอนหลังอีก ถึงกับหลงไหลธิดาทั้งสองมากขึ้น จึงทูลลาชนนีและพระชายาไปยังเมืองสลอง เมื่อถึงแม่น้ำกาหลงได้เสี่ยงทายกับแม่น้ำ แม่น้ำกลับวนและเป็นสีเลือดซึ่งทายว่าไม่ดี แต่พระลอก็ยังติดตามไก่ที่ปู่เจ้าสมิงพรายเสกมนต์ล่อพระลอให้หลง เข้าไปในสวนหลวง และแอบได้พระธิดาทั้งสองเป็นชายา เมื่อพระพิชัยพิษณุกร พระบิดาของพระเพื่องพระแพงทราบเรื่อง ก็ทรงกริ้ว แต่พอทรงพิจารณาเห็นว่าพระลอมีศักดิ์เสมอกันก็หายกริ้ว แต่พระเจ้าย่าเลี้ยงของพระเพื่อนพระแพงโกรธมาก เพราะแค้นที่พระบิดาของพระลอได้ประหารท้าวพิมพิสาครสวามีในที่รบ พระเจ้าย่าถือว่าพระลอเป็นศัตรูจึงสั่งทหารให้ไปล้อมพระลอที่ตำหนักกลางสวน และสั่งประหารด้วยธนู จนสุดท้ายถูกธนูตายในลักษณะพิงกัน ตายด้วยความรักทั้งสามองค์ ท้าวพิชัยพิษณุกรทรงทราบว่าพระเจ้าย่าสั่งให้ทหารฆ่าพระลอพร้อมพระธิดาทั้งสององค์ ทรงกริ้วและสั่งประหารพระเจ้าย่า และโปรดให้จัดการศพพระลอกับพระธิดาร่วมกันอย่างสมเกียรติ และทรงทูลนำสารไปถวายพระนางบุญเหลือ ชนนีของพระลอ ที่เมืองแมนสรวง สุดท้ายเมืองสลองกับเมืองแมนสรวงกลับมีสัมพันธไมตรีกันต่อมา ไม่พลาดเรื่องเล่าน่ารู้ทุกที่ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ อยากให้เราเล่าเรื่องที่ไหน คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ